สวัสดีครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าร้ายไม่แผ่วจริงๆเลยสำหรับเจ้าไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายให้ทั่วโลกมากกว่า สอง ปีแล้ว และยังไม่มีท่าทีว่าจะยอมแพ้ง่ายๆซะด้วยสิ เพราะว่าล่าสุดนั้นไวรัสตัวนี้ก็ได้พัฒนาตัวเองกลายเป็นสายพันธุ์ที่ ห้า หลังจากสายพันธุ์อัลฟา เบต้า แกมมา และเดลต้า ที่องค์การอนามัยโลกจัดให้อยู่ในกลุ่มสายพันธุ์ที่น่ากังวล โควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ล่าสุดนี้มีชื่อในทางวิทยาศาสตร์ว่า บี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง เก้า ก่อนที่องค์การอนามัยโลกจะตั้งชื่อเรียกให้ตามตัวลำดับอักษรกรีกว่าโอมิครอนนั่นเองครับ หลังเกิดการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน ซึ่งติดต่อกันได้ง่ายกว่าสายพันธุ์ก่อนๆ ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับ ทางทีมงานได้รวบรวมข้อมูลลักษณะอาการของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์นี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้ลองสังเกตอาการของตัวเองกันนะครับ เนื่องจากสายพันธุ์โอมิครอนถูกพบได้ไม่นานมานี้เองครับ อยู่ที่ประมาณช่วงเดือน อืม อ๋อ พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้เองครับ ทำให้ข้อมูลในด้านต่างๆ อาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่เนื่องจากมันแพร่กระจายไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว มีแนวโน้มกลายเป็นสายพันธุ์หลักแทนสายพันธุ์เก่า อย่างเดลต้า เราต้องหมั่นสังเกตอาการตัวเองกันให้มากขึ้นนะครับ จากข้อมูลที่มีอยู่ องค์การอนามัยโลกชี้ว่า อาการของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ไม่ค่อยแตกต่างจากเชื้อเดิมๆเท่าไหร่ครับ ก็คือจะมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก เป็นต้นครับ ขณะที่ข้อมูลของกรมอนามัยแพทย์จากผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนในไทย หนึ่งร้อย รายแรก พบว่าส่วนใหญ่ไม่มีอาการ แต่ สี่สิบเอ็ด รายที่ป่วยมีอาการดังต่อไปนี้ครับ ไอ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เจ็บคอ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีไข้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีน้ำมูก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปวดศีรษะ สิบเปอร์เซ็นต์ หายใจลำบากขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และกินลดลง สองเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนั้นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ยังออกมาเตือนให้สังเกตว่ามีอาการเสี่ยงติดเชื้อโอมิครอนหรือไม่ดังนี้ครับ แรกเริ่มจะมีน้ำมูกจามปวดหัวต่อมาจะมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเจ็บคอและบางคนจะมีเหงื่อออกตอนกลางคืนด้วยครับ โดยหากมีอาการเหล่านี้หรือไปพื้นที่เสี่ยงควรตรวจหาเชื้อแบบ เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ และแม้ว่าจะฉีดวัคซีนครบก็ไม่ควรประมาทหากมีอาการไม่ดีขึ้นให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยครับ องค์การอนามัยโลกยังย้ำอีกว่าโควิด สิบเก้า ทุกสายพันธุ์รวมทั้งสายพันธุ์โอมิครอนอาจทำให้เสียชีวิตได้โดยเฉพาะผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางดังนั้นการป้องกันและฉีดวัคซีนจึงยังเป็นเรื่องที่สำคัญโดยกรมควบคุมโรคขอให้ประชาชนไปรับการฉีดวัคซีนส่วนคนที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มไปแล้วตั้งแต่ก่อนเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วให้ไปรับเข็ม booster dose เพื่อรองรับการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนด้วย แต่ก็เริ่มมีข่าวดีขึ้นมาบ้างแล้วครับเมื่อองค์การอนามัยโลกได้รับงานวิจัยที่ชี้ว่าเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจส่วนบนคือบริเวณจมูกลำคอและหลอดลมที่ทำให้ผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนนี้อาการรุนแรงน้อยกว่าเมื่อเทียบกับผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เก่าๆที่ส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจส่วนล่างซึ่งที่ทำให้เกิดปอดอักเสบนั่นเองครับ สำหรับการป้องกันตนเองจากการติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนก็ใช้แนวทางเดียวกับการป้องกันเชื้อสายโควิดพันธุ์อื่นๆเลยครับเช่นการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ social distancing หลีกเลี่ยงการไปในที่คนเยอะๆสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์รวมถึงปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคครับ สำหรับหน้ากากอนามัยนั้นสามารถใช้ได้ทั้งหน้ากากอนามัยทางการแพทย์หรือแบบ เอ็น เก้าสิบห้า ส่วนหน้ากากผ้ากรมควบคุมโรคแนะนำว่าควรเป็นผ้าฝ้ายมัสลินแบบสองชั้นที่สำคัญคือต้องสวมให้ถูกวิธีทั้งการคลุมทั้งจมูกและปากและให้กระชับใบหน้ามากที่สุดด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันผมขอฝากเพลงเพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า ให้เราปกป้องป้องกันและปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า นี้นะครับไปลองฟังกันเลย
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูก็จะมาพูดเรื่อง หกมาตรการหลัก และหกมาตรการเสริม รับรองการระบาดระลอกใหม่ของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา พร้อมกันหรือยัง ให้ทุกคนเว้นระยะอย่ามาใกล้กันนะต้องห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก็ได้เวลาที่อยู่ในโรงเรียน ล้างมือกันบ่อยๆขัดถูกันค่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ วัดไข้สังเกตการณ์ก่อนที่เราเข้าสถานการศึกษาในทุกๆวัน ลดการแออัดหรือชุมนุมและไม่เข้าไปในกลุ่มคนจำนวนมาก ทำความสะอาดในพื้นที่ในกรณีที่เราต้องเข้าไปสัมผัส ก็จบไปกับหกมาตรการหลัก เราก็จะมาดูหกมาตรการเสริมกันต่อ พร้อมแล้วไปทำตนให้มีวินัยดูแลใส่ใจตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ใช้ช้อนกลางส่วนตัวจะได้ไม่ต้องกลัวและลดการสัมผัส ทานอาหารที่สุกใหม่ถ้าเราเก็บไว้นำมาอุ่นก่อนทุกครั้ง ลงทะเบียนไทยชนะรีบไปลงกันเลยนะเพื่อบันทึกการเข้าออก สำรวจและตรวจสอบคัดกรองกันสักรอบหากมาจากที่เสี่ยง กักตัวเอง สิบสี่ วันหากว่าเราไปพัวพันกับพื้นที่การระบาด ทุกข้อปฏิบัติที่ครูกล่าวมาเนี่ย ให้ทุกคนปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อประโยชน์ของตัวเอง ของครอบครัวและคนที่เรารัก ได้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า เข้าใจไหม เข้าใจก็ดีเลยครับ วันนี้ครูไปแล้วสวัสดี
我们一起学习汉语吧。
预防措施。新型冠状病毒。社交距离。戴口罩。洗手。体温检测。避免到空气不流通的公共场所。保持清华。
照顾自己。用自己的勺子。只吃煮熟的食物。注射。观察。自我隔离。